ศบคชุดใหญ่เห็นชอบให้ขยายการประกาศใช้พรกฉุกเฉินต่ออีก1เดือนสิ้นสุด 31 สิงหาคม ตามที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเสนอมาเพื่อขออนุมัติในหลักการเตรียมเสนอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบสัปดาห์หน้าพร้อมระบุเหตุผล 3 ประการในภาวะที่ไทยกำลังเปิดประเทศมากขึ้น ประการแรกคือจำเป็นต้องมีอำนาจตามกฎหมายเชิงป้องกัน อาทิ ควบคุมการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักรทุกช่องทาง ช่วยจัดทำระบบติดตามการกักตัว เฝ้าระวังบุคคลต้องสงสัย และสามารถบังคับใช้มาตรการควบคุมโรคได้อย่างครอบคลุมในทุกกิจกรรมและกิจการ ประการที่ 2 จำเป็นต้องมีระบบการบริหารจัดการในลักษณะรวมศูนย์ที่ปฏิบัติงานได้รวดเร็ว เป็นเอกภาพ บูรณาการกำลังพลเรือน ตำรวจและทหารอย่างมีประสิทธิภาพ และ 3 อำนาจพรกฉุกเฉินจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการเตรียมความพร้อมให้กับประเทศในช่วงการเปลี่ยนผ่านไปสู่ฐานวิถีชีวิตใหม่ จนกว่าจะมีกฎหมายฉบับอื่นมารองรับในอนาคตด้านพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสมช.ย้ำว่าเพื่อความสบายใจของประชาชน เตรียมเสนอครม.ให้ต่ออายุพรกฉุกเฉินโดยไม่มีมาตรการห้ามการชุมนุม
เครื่องมือเดียวที่จะทำได้ก็คือพรกฉุกเฉิน แต่เพื่อให้พี่น้องประชาชนทั่วไปได้สบายใจยิ่งขึ้น อันที่จริงเราใช้มาตรา 9 ของพรกฉุกเฉินอย่างค่อนข้างที่จะเบาที่สุดแล้วนะครับ ถึงวันนี้เราไม่ได้มีการห้ามการ ออกนอกเคหสถานหรือเคอร์ฟิวก็ไม่ได้ห้ามแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราจะไม่ห้ามต่อไปก็คือ เราจะไม่ใช้มาตรา 9 ของพรกฉุกเฉินมาห้ามการชุมนุม เพราะจะเพื่อแสดงให้เห็นว่าพรกฉุกเฉินที่เราจะต่อในเดือนสิงหาคมทั้งเดือนนี้มีเจตนาเพื่อใช้ในการควบคุมโรคโดยบริสุทธิ์ใจแต่เพียงอย่างเดียว การห้ามการชุมนุมจะไม่ปรากฏอยู่ในพรกฉุกเฉินที่จะต่อไปอีก1 เดือน แต่ไม่ได้หมายความว่าจะ การชุมนุมทางการเมืองก็ท่านก็ต้องไปปฏิบัติตามกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นกฎหมายปกตินะครับ
หากลำดับสถานการณ์โควิด -19 ในไทย นับตั้งแต่เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2563 มีการยืนยันพบผู้ติดเชื้อรายแรก เป็นนักท่องเที่ยวจีน ทางการไทยได้ออกมาตรการควบคุมเข้มมาตามลำดับ กระทั่งเห็นสัญญาณผู้ติดเชื้อแบบกลุ่มจากสนามมวย จึงประกาศใช้พรกฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 26 มีนาคม มีผลถึง 30 เมษายน และตั้งศบคขึ้นต่อมาเมื่อวันที่ 3 เมษายนได้ประกาศเคอร์ฟิว และ 4 เมษายน สำนักงานการบินพลเรือน ประกาศห้ามทุกสายการบินบินเข้าไทยเป็นการชั่วคราว 27 เมษายน ศบค ต่ออายุพรกฉุกเฉินครั้งที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคม 3 พฤษภาคม ศบค ผ่อนปรนระยะที่ 1 ให้กิจการความเสี่ยงต่ำ 6 ประเภทกลับมาเปิดบริการได้ ในช่วงเดือนนี้เริ่มเห็นสัญญาณผู้ป่วยใหม่ในประเทศลดลงต่อเนื่อง17 พฤษภาคม ศบค ผ่อนปรนระยะ 2 อนุญาตให้เปิดห้าง สถานออกกำลังกายบางส่วน และปรับลดเวลาเคอร์ฟิว 22 พฤษภาคม ศบค ต่ออายุพรกฉุกเฉินครั้งที่ 2 ถึง 30 มิถุนายน 1 มิถุนายน ศบคผ่อนปรนมาตรการระยะ 3 และปรับลดเวลาเคอร์ฟิว 12 มิถุนายน ศบคมีมติให้ยกเลิกเคอร์ฟิวและผ่อนปรนระยะ 4 เริ่ม 15 มิถุนายน 29 มิถุนายน ศบคต่ออายุพรกฉุกเฉินครั้งที่ 3 ถึง 31 กรกฎาคม สังคมเริ่มเกิดคำถามถึงการคงกฎหมายพิเศษไว้ ทั้งที่สถานการณ์โควิด-19 เริ่มคลี่คลาย วันที่ 1 กรกฎาคมผ่อนปรนมาตรการระยะ 5 โรงเรียนเปิดการเรียนการสอน และ 22 กรกฎาคม ศบคต่ออายุพรกฉุกเฉินครั้งที่ 4 ถึง 31 สิงหาคม